ครับ อี พี ที่ผ่านมานะ อี พี หนึ่ง ตอนนี้เข้าสู่ อี พี สอง ก็อยากให้พวกเรารู้นิดนึงว่า เอ่อดินปลูกอะนะ ทั่วๆไปมันเป็นยังไง ดินปลูกทั่วๆไปเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง นะ ก็คือดินปลูกธรรมชาติก็คือ กับดินปลูกปรุงแต่ง นะดินปลูกธรรมชาติคืออะไรก็คือดินปลูกที่เราไปขุด หน้าดินตามธรรมชาติมาใช้หรือไปซื้อหน้าดินเช่น ดินขุยไผ่ นะฮะ ดินใต้ต้นจามจุรีอย่างนี้นะฮะมาใช้ นะครับ ส่วนดินปรุงแต่งคืออะไรดินปรุงแต่งก็คือดินที่เขา เอาดินเอาอินทรีย์วัตถุเอานู่นเอานี่มาผสมกันแล้วก็ มาใส่ถุงให้เราหรือว่า เป็นดิน ที่ ผสมระหว่าง อินทรีย์วัตถุหมักกับดินหรือ เป็นดินที่ หมักกับอินทรีย์วัตถุ นะซึ่งผมเรียกดินหมัก นะเรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมจะแจกแจงว่า เวลาทำต้องทำยังไงเวลานี่ต้องเป็นอะไรเพราะอะไรเขาถึงต้องทำอย่างนี้ นะครับ วันนี้ อี พี นี้ผมจะพูดเรื่องหน้าดินธรรมชาติให้จบก่อน แล้วคุณสมบัติพิเศษของหน้าดินธรรมชาติคืออะไร นะฮะ ก็ หน้าดินธรรมชาติมันก็คือดินทั่วๆไป ซึ่ง มันจะมีอินทรีย์วัตถุประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หน้าดินพวกนี้ถ้าเราไม่เติมอินทรีย์วัตถุ นะฮะ ดินกระถางเนี่ยมันก็จะเสื่อมเร็ว นะฮะ แล้วดินมันจะคอมแพคเร็ว นะฮะส่วน หน้าดินขุยไผ่หรือหน้าดิน จามจุรี นะฮะพวกนี้ก็เหมือนกัน นะฮะ เราเอามาใช้แล้วเราต้องคอยเติมอินทรีย์วัตถุ นะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะฮะเศษใบไม้ใบหญ้านะฮะ นะครับ พวกนี้นะครับ แล้วทำไมเขาถึงนิยมใช้ดินขุยไผ่มากกว่าดินธรรมชาติไอ้ดิน ดินเนี่ยดินขุยไผ่หรือดินใต้ต้นจามจุรีก็เพราะว่า พวกเราเคยขุดดินขุยไผ่มาดูไหมฮะ จ้วงลงไปหนึ่งยกขึ้นมานี่โอ้รากไผ่เต็มไปหมดเลย นะแล้วข้างบนมันทับถมด้วยใบไผ่ เห็นไหมฮะ ใบไผ่หรือรากไผ่นี่ก็คืออินทรีย์วัตถุที่แทรกอยู่ในเนื้อดิน นะฮะจามจุรีก็เหมือนกันฮะใบจามจุรีมันเป็นพืชตระกูลถั่ว นะฮะ พอใบมันปกห่มลงมานะฮะ เชื้อจุลินทรีย์กลุ่มไนโตรแบคเตอร์เยอะมากพวกนี้เป็นตัวจับไนโตรเจนในอากาศ ลงมา สู่ดินให้กับพืชให้กับรากพืช นะฮะเพราะฉะนั้น เวลาเราจะเลือกใช้ดินพวกนี้นะเราต้องรู้ ว่าเราจะเลือกใช้ยังไง นะ อย่างเราเอาดินธรรมชาติมาเราต้องคอยเติม นะอินทรีย์วัตถุ เติม เอ็น พี เค เวลาเติมต้องเติมยังไง นะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปพูดตอนสุดท้ายคือทำไมไม้กระถางถึงเป็นอย่างนี้ นะครับตอนนี้เพียงแต่ว่า อี พี นี้อยากให้เข้าใจ ธรรมชาติของดินที่เราจะมาทำไม้กระถางหรือ ไม้ที่จำกัด เขตอิทธิพลรากพืช นะเวลาเอาพืชมาปลูกเนี่ย นะ เราไปจำกัดมัน รากมันไปได้แค่นี้ มันมีอาหารแค่นี้ มันมีน้ำแค่นี้ นะเพราะฉะนั้น เวลา เราจะทำเรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจ นะฮะ ไม่ใช่เอาดินมาให้เขายืนอยู่แค่นั้นเอง เราบอกว่าแค่นี้ กูมีแค่นี้ให้มึง แต่มึงต้องโตมึงต้องสวยมึงต้องออกดอกมึงต้องอย่างนั้นอย่างนี้ให้กู ไม่ใช่ นะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงให้คำจำกัดความคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเราต้องเข้าใจ เข้าถึงความรู้เราถึงจะพัฒนาเรื่องพวกนี้ได้ ถึงจะทำต้นไม้ออกมาสวยๆนะฮะไม่ใช่ทุกอย่างไปซื้อหาใส่มาหมด นะฮะเรื่องพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นดินปลูก ที่เป็น ดินธรรมชาตินะฮะซึ่งประกอบไปด้วย ดินที่เราขุดหน้าดินมาใช้ นะฮะ ดินใต้ต้นจามจุรี ดินขุยไผ่ นะที่เรานิยมกัน นะฮะพวกนี้เขาเรียกดินธรรมชาติเวลาเราไปซื้อ ดินพวกนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือต้องไม่ชื้น สองต้องไม่เก่าเก็บ เพราะชื้นกับเก่าเก็บ อินทรีย์วัตถุมันจะพัฒนาไปเรื่อยก็คือมันจะโดนย่อยสลายไปเรื่อยเพราะฉะนั้นจะเหลือแต่เนื้อดินคุณภาพดินจะไม่สู้ไม่ค่อยดี ไม่สู้ ขุดมาใช้ใหม่ๆโอเคนะครับ อี พี นี้สำหรับ เรื่องดินธรรมชาตินะฮะเป็น อี พี ที่สอง นะครับโอเคครับ